สวัสดีครับเด็กๆ ต่อไปนี้ ทุกวันเสาร์ ปู่ตุ๋ย จะได้นำนิทานชาดกมานำเสนอให้กับเด็กๆได้รับฟังและรับชมกัน ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคตมะพุทธเจ้า คือสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์ เรียกเรื่องในอดีตชาติของพระองค์นี้ว่าชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก สำหรับวันนี้ขอเสนอเรื่อง ป่าพึ่งเสือ เสือพึ่งป่า ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเทพพยดาสององค์อาศัยอยู่ โดยองค์หนึ่งอยู่มานาน อีกองค์มาใหม่ และสร้างวิมานบนต้นไม้ใหญ่ใกล้กัน ในป่านั้นยังมีเสือและราชสีห์อาศัยอยู่ด้วย ทำให้มนุษย์ไม่กล้าเข้าไป เพราะกลัวสัตว์ร้ายทั้งสอง จะทำร้าย เสือและราชสีห์ล่าเนื้อกินกันอย่างสบายใจ และทิ้งซาก ไว้จนส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วทั้งป่า เทพพยดาองค์แรกเสนอให้กำจัดเสือและราชสีห์เพราะเห็นว่า สร้างความเดือดร้อนรำคาญ แต่เทพยดาองค์ที่สอง คัดค้านโดยให้เหตุผลว่า สัตว์ทั้งสองช่วยปกป้องป่าจากมนุษย์ หากไม่มีพวกมัน มนุษย์จะเข้ามาตัดไม้ทำลายป่า ความสงบสุขของเทพยดาก็จะสูญสิ้นไปอย่างแน่นอน แต่ เทพยดาองค์แรกไม่ฟังคำทักท้วง จึงบันดาลให้สัตว์ทั้งสองเห็นภาพอันน่ากลัวจนต้องหนีไป เมื่อมนุษย์ไม่พบรอยเท้าสัตว์ร้ายทั้งเสือและราชสีห์ก็เริ่มบุกรุกป่า ตัดไม้ทำลายป่าอย่างรวดเร็ว เทพยดาองค์แรกเสียใจ จึงไปขอคำแนะนำจากเทพยดาผู้มีปัญญาองค์ที่สอง เทพยดาองค์ที่สองจึงตอบว่า ต้องนำเสือและราชสีห์กลับมา ดังนั้น เทพยดาองค์แรกจึงพยายามไปอ้อนวอนให้สัตว์ทั้งสองกลับมา แต่พวกมันไม่ยอมกลับมาเสียแล้ว ในที่สุด ป่าก็ถูกทำลายจนกลายเป็นไร่นาของมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ และในชาติสุดท้าย เทพยดาผู้โง่เขลา ก็ได้เกิดเป็นพระโกกาลิกะ ส่วนราชสีห์เกิดเป็นพระสารีบุตร เสือโคร่ง เกิดเป็นพระโมคคัลลานะ และเทพยดาผู้มีปัญญาก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า บทสรุปสำหรับนิทานชาดก และข้อเตือนใจ ก็คือการพึ่งพาอาศัยกันในระบบนิเวศและสังคมมักเชื่อมโยงกัน เช่นป่าต้องการเสือเพื่อรักษาความสมดุล เสือก็ต้องการป่าเพื่อที่อยู่ การทำลายส่วนหนึ่งอาจส่งผลต่อทั้งหมด การคิดการตัดสินใจ การกระทำโดยขาดสติ ปัญญา เช่นการกำจัดสัตว์ร้ายโดยไม่มองผลระยะยาว อาจนำมาซึ่งความหายนะที่แก้ไขไม่ได้ การรับฟังเหตุผล การดื้อรั้นไม่ฟังผู้มีประสบการณ์หรือที่ผู้มีปัญญาบอกกล่าว ย่อมนำไปสู่ความเสียหายและเสียใจในภายหลัง สุดท้าย กฎแห่งกรรม การกระทำในอดีตส่งผลถึงปัจจุบันและอนาคต ดังการเวียนว่ายตายเกิดที่เกิดในเรื่องของนิทานชาดกเรื่องนี้ และพบกับนิทานชาดกในวันเสาร์หน้านะครับเด็กๆ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณบิดามารดาด้วยความเคารพ กราบ คุรุอุปชาอาจาริยคุณังอาหังวันทา มิ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณครูบาอาจารย์ด้วยเสียงกล้าวกราบ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับเด็กๆ